ครับ สวัสดีครับ Quick Tip LOGO!8 วันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับตัว LOGO!8 นะครับ เพื่อทำการสื่อสารนะครับกับตัว CiRA CORE นะครับ โดยอาศัยโปรโตคอล MODBUS TCP/IP นะครับ <coughs> ก็จากความตอนที่แล้วนะครับ เราได้ทำการสื่อสาร ในกลุ่ม register ที่เป็น boolean นะครับ หรือเป็นบิตนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลอง ทำการสื่อสารผ่าน address หรือข้อมูลนะครับที่เป็นอยู่ในกลุ่มของ Word register กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตสร้างโปรแกรมนะครับ เพื่อจำลองข้อมูลนะครับ ในการส่ง นะครับ หรือสื่อสารกับตัว CiRA CORE ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะใช้ตัวฟังก์ชัน เป็น asynchronous นะครับ ที่เป็น pulse generator นะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการสร้างสัญญาณ pulse นะครับ ออกมานะครับ ตามที่เรากำหนดไว้นะครับ ผมดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อ enable ก่อนนะครับ วิธีใช้งานนะครับ สัญญาณ high นะครับ ผมก็จะกำหนดไว้ประมาณสัก 200 millisec นะครับ ผมก็จะใส่ 20 นะครับ ในส่วนสัญญาณ off นะครับ ผมก็จะใส่ไว้ 80 นะครับ ก็คือทุกๆ1 cycle ก็คือ 1 วินาทีนะครับ ก็จะมีการ trig สัญญาณ on ค้างไปเนี่ย เป็นเวลา 200 millisec นะครับ ก็คือ 0.2 ของวินาทีนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเคนะครับ ผมก็จะนำ output ตัวนี้นะครับ ไป ใช้งานร่วมกับตัวบล็อกนะครับ ที่เรียกว่าฟังก์ชัน counter นะครับ ให้มีการนับนะครับ เป็น cnt นะครับ ก็คือ count นะครับ ตัวนี้จะเป็น trig นะครับ ก็คือจับสัญญาณขอบขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ ทำการกำหนดพารามิเตอร์นะครับ จะให้นับ1ถึง100 เท่านั้นนะครับ ผมก็ตั้งไว้ limit ไว้ที่ 100 นะครับ พอครบ 100 ปุ๊บเนี่ย output ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นจริงนะครับ ก็ตั้งชื่อไว้นิดนึงนะครับ counter 100 นะครับ ก็คือนับถึง 100 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาตัว am flag นะครับ มาต่อท้ายนะครับ เพื่อให้ตัวบล็อกสมบูรณ์นะครับ หลังจากนับครบ 100 แล้วนะครับ ผมก็จะ loop กลับนะครับ มาเข้าขา reset นะครับ นั่นหมายความว่า ถ้านับไปถึง 100 แล้วนะครับ ค่า counter ก็จะกลับมาเป็น 0 นะครับ แล้วก็เริ่มนับใหม่ ก็คือนับวนไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นครับในกรณีที่เราต้องการนำข้อมูลสัญญาณอนาล็อกไปใช้งานต่อนะครับ ผมก็จะใช้บล็อกที่เกี่ยวข้องนะครับในที่นี้ขอใช้เป็นตัว Math Instruction นะครับเพื่อทำการคำนวณอะไรบางอย่างนะครับ อย่าลืมนะครับดับเบิลคลิกที่ขา enable นะครับเพื่อทำ invert นะครับให้ทำงานตลอดเวลานะครับ แล้วก็นำผลลัพธ์ที่ได้นะครับจากการเข้านะครับ 1 2 3 เนี่ยมาเข้าตัว process value ตัวแรกนะครับ ทีนี้เข้าไปดูนิดนึงนะครับว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ ผมขอใช้เป็น operation นะครับหรือ operand ที่เลือกเนี่ยขอให้เป็นคูณแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้สั่งให้คูณข้อมูลนะครับในบางส่วนนะครับ ที่ส่งมาจากตัว CiRA CORE นะครับ ขอเป็นบวกดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่าเริ่มต้นมันเป็น0เนี่ย มันจะให้ผลลัพธ์เป็น0นะครับ ผมขอใช้กรณีบวกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราส่งค่ามาแตกต่างจะได้เห็นได้ชัดนะครับ ทีนี้ในส่วนของข้อมูลนะครับ หลังจากบวกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะนำไปเก็บไว้ในตัว AM flag นะครับ ตัวนี้นะครับตัว AM flag นะครับ หมายเลข 1 นะครับ นั่นหมายความว่า ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็จะไปอยู่ใน AM1 นะครับ ทีนี้ค่าที่ส่งมาจากตัว CiRA CORE นะครับ หรือ Modbus TCP Client นะครับ ผมก็จะให้ส่งมาที่ตัวแปร AM2 นะครับ ก่อนจะนำเข้าบล็อก Math Function นะครับ ตัวนี้ผมขอโน้ตไว้นิดนึงนะครับว่ามันคือ Math Function นะครับ ตัวนี้เป็น Math นะครับ ก็คือ เขา นะครับบวกด้วย AM 2นะครับ ก็ทำเป็นโน้ตเป็นอะไรไว้นะครับ เราจะได้ไม่ลืมนะครับ ถัดมานะครับ ก่อนที่จะนำค่าจาก AM 2นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะ รับข้อมูลมาจากตัว Client นะครับ ผมก็จะใช้ตัว Math Analog Amplifier นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ นะครับ แล้วก็นำผลลัพธ์เนี่ยมาเข้าขา P2 นะครับ ตัวนี้สมการนะครับง่ายๆก็คือ V1 บวกด้วย V2 นะครับ V1 ก็คือค่าที่เรานับนะครับ บวกด้วย V2 ก็คือค่าที่ส่งมาจากตัว Modbus TCP Client นะครับ หรือจากตัว CiRA CORE นะครับ ทีนี้ลอง determine ดูนะครับ จะได้เห็นว่าเราเขียนโปรแกรมเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยยังมี error อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่า B หมายเลข 06 อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็คลิกที่บล็อกนะครับ มันก็จะ activate ให้เรานะครับ active นะฮะ แล้วก็โฟกัสไปที่บล็อกที่เป็นต้นเหตุของ error นะครับ เขาบอกว่า block without connection นะครับ to an output นะครับ ก็คือ output เนี่ยผมไม่มี connection นะครับ นั้นหมายความว่าบล็อกต่างๆนะครับที่เรานำมาใช้เนี่ยเราต้องทำ parameterize ให้ครบนะครับ ก็คือ config ให้ครบนะครับ เช่นกรณีนี้เนี่ยเรามีบล็อก B06 นะครับ ซึ่งเป็น analog นะครับ amplifier นะครับ กรณีนี้นะครับเราก็จะเลือกให้เป็น no sensor นะครับ ก็คือรับก็ส่งออกไปเท่านั้นนะครับ ทีนี้ฝั่ง input นะครับเราผูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขาดฝั่ง output นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเราต้องเอา analog flag อีกตัวหนึ่งนะครับมา แล้วก็เชื่อมต่อกับตัว analog amplifier ตัวนี้นะครับ เพื่อให้โปรแกรมสมบูรณ์นะครับ อันนี้ผมจะตั้งค่านิดนึงว่า data from CiRA CORE นะครับนะครับตัวนี้นะครับเราจะรับข้อมูลจากตัว CiRA CORE นะครับ แล้วก็ส่วน output ตัวนี้นะครับ AM2 นะครับ เราก็จะ return นะครับ to นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ แล้ว AM1 กับ AM2 เนี่ยนะครับ ก่อนอื่นขอ determine ดูก่อนนะครับ เพื่อความมั่นใจว่าไม่มี error แล้วนะครับ เช่นเดิมครับ ผมก็จะดูที่ตัว mapping address ตัวนี้นะครับ AM นะครับ AM 1นะครับ AM เนี่ยมีได้แค่ 64 นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถประกาศ holding register ได้ทั้งหมด 64 word นะครับ แต่ถ้าไม่พอนะครับ ท่านก็ยังสามารถใช้ AM อื่น ๆ ได้อีกนะครับ อยู่ในกลุ่มของ VW นะครับ แต่ในที่นี้เพื่อความสะดวกนะครับ ผมก็จะใช้ที่ตัว AM 1ถึง AM 64นะครับ AM 1นะครับ จะอยู่หมายเลข Modbus register หมายเลข 40529 นะครับ หมายเลข 529 นะครับ AM 1คือ 529 AM 2ก็เป็น 530 นะครับ โอเค ผมก็จะโน้ตไว้นิดหนึ่งนะครับ กันลืมนะครับ ว่าตัวนี้อยู่ใน 40529นะครับ 5229นะครับ ครับ ส่วน AM 2นะครับ ก็จะอยู่ใน address หมายเลข 400530 ใช่ไหมครับ ทีนี้เราลอง transfer project file เรา นะครับ ก่อนอื่นท่านอย่าลืมนะครับว่าขณะที่เราทำการ transfer โปรแกรมนะครับไปยัง controller นะครับตัว controller จะหยุดการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่ controller กำลัง ทำงานตามฟังก์ชันอยู่นะครับก็ตรวจสอบให้มั่นใจนะครับว่าท่านสามารถสั่ง controller ได้นะครับเพราะเมื่อเรากด transfer ไปแล้วนะครับ CPU จะหยุดทำงานนะครับนั่นหมายความว่าการสื่อสารทั้งหมดเนี่ยก็จะขาดหายไปด้วยนะครับ แล้วก็ confirm run นะครับ โอเคนะครับผมขอออนไลน์ดูนะครับ ตัวนี้ออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซูมเอานิดนึงนะครับ เอาให้พอเห็นตัวเลขนะครับ กดที่แว่นนะครับก็จะโชว์ นะฮะตัว number นะครับกดที่นี้นะครับก็จะโชว์ตัว counter นะครับตอนนี้นับไปได้22แล้วนะครับ แล้วก็ นะครับเพื่อทำการตรวจสอบต่างๆนะครับว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับตอนนี้ AM1 นะครับ AM1 ตัวนี้นะครับก็มีค่าเป็น34 35นะครับก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับส่วน AM2 ตอนนี้มีค่าเป็น0นะครับมีค่าเป็น0นะครับเนื่องจากเรายังไม่ส่งเพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้จะยังไม่ทำงาน นะครับ จริงๆทำงานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเอาค่าเคาน์เตอร์เนี่ยมาบวกด้วย0นะครับทีนี้มาดูที่ตัว CiRA Modbus กันบ้าง นะครับ เผอิญว่าผมเปิดไปแล้วนะครับส่วนท่านที่ พลาดตอนที่แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่ต้องกรอกนะครับก็คือหมายเลข IP address นะครับของตัว controller นะครับแล้วก็ตามด้วย colon นะครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลข port number นะครับ แล้วก็กด connect เรียบร้อยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ค่า AM1 นะครับมาโชว์ที่ตัว CiRA Core แล้วนะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นค่าตัวเดียวกันนะครับเนื่องจากตรงนี้เราให้มีการเปลี่ยนแปลงค่าทุกๆ cycle 1วินาทีนะครับ ถัดมาครับเราจะมอนิเตอร์ตัว AM2 นะครับก็อยู่หมายเลข 530 นะครับตัวนี้ก็จะเป็น AM2 นะครับ ตอนนี้นะครับเราส่งค่า มีค่าเป็น0อยู่นะครับเช่นผมจะให้บวก100นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น100แล้วนะครับนั้นผลลัพธ์นะครับก็คือเอา100มาบวกด้วยค่าเคาน์เตอร์นะครับที่เราได้ตรงนี้นะครับค่าเคาน์เตอร์ นะครับ ก็อยู่ที่129 130นะครับนับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูที่ตัว flow ของตัว CiRA Core กันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะใช้ตัว button run เช่นเดิมนะครับ กำหนด delay ไว้นิดนึงนะครับ เนื่องจากการสื่อสารแบบ Modbus TCP นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น general เป็น non real time communication นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหน่วงเวลาไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวโลโก้เองเนี่ยทำงานค่อนข้างเร็วก็จริงนะครับ เพียงแต่ว่าในเรื่องของการสื่อสาร นะครับ ปึ้งนะครับ แล้วก็นำ debug มาเตรียมไว้เลยนะครับ สิ่งที่เราจะใช้นะครับ เช่นเดิมครับ read io นะครับ ครับ อยู่ที่ output นะครับ เสร็จแล้วกด run นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นค่า AM1 และ AM2 นะครับ มาอยู่ที่ตัวCiRA CORE นะครับ ผมก็จะใช้ตัว button run นะครับ แล้วก็ ใช้ตัว write output นะครับ ก็จะเป็นกล่อง write output นะครับ แล้วก็ทำการ config นะครับ ตัวนี้นะครับให้ใส่ name นะครับ ก็คือชื่อ name ตัวนี้นะครับนะฮะเช่น am1 am2 นะครับ ในที่นี้เราจะเขียนข้อมูลไปยัง am2 นะครับ เราก็ระบุนะครับ am2 นะครับ เปลี่ยนค่าให้เป็น 500 นะครับ เดี๋ยวผมลอง กด run ดูนะครับ ค่า am2 ตรงนี้จะเป็น 500 นะครับ เพราะฉะนั้น ค่า am1 ก็จะกลายเป็นค่า counter บวกด้วย 500 นะครับกดปึ้งนะครับนี่ฮะ รับที่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะครับ ในการทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างตัว SIMATIC LOGO 8 นะครับ กับ CiRA CORE นะครับ โดยอาศัยโปรโตคอล Modbus TCP/IP นะครับ ในกรณีที่เราต้องการนำ ข้อมูลมาแสดงผลนะครับ เช่นเราอยากได้ AM1 นะครับมาแสดงผลนะครับ เพื่อโชว์ใน display นะครับ เพราะว่าในกรณีที่เราอ่านข้อมูลมันจะเป็นจำนวนมากนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับในการค้นหาว่าข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ วิธีการนี้นะครับผมจะเลือกใช้ตัว label นะครับ เพื่อมาแสดงผลนะครับว่าตอนนี้เนี่ยค่า AM1 นะครับก็คือผลลัพธ์จากการคำนวณเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็จะนำกล่อง label มาใช้นะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่านะครับ เช่นเดิมนะครับ แล้วก็จะชี้ไปที่ตัวตำแหน่งของข้อมูลที่เราสนใจนะครับ payload นะครับ dot นะครับ io dot นะครับ payload dot io dot holding register นะครับตัวนี้นะครับ holding underscore regs นะครับ dot นะครับ am 1นะครับเราก็จะเห็นว่าข้อมูลนะครับก็จะมีการอัปเดตนะครับ หรือนะครับเราจะใส่ข้อความเพิ่มไปด้วยนะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่า am 1นะครับ เท่ากับอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็บวกนะครับ นะฮะ ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะนำข้อมูลที่ได้นะครับ มาแสดงผลได้เช่น นะครับ หรือนะครับในกรณีถ้าท่านยังจำตัวอย่างตอนที่แล้วนะครับ ว่าผมมีการนำ ตัว status นะครับ หรือสถานะ run ของมอเตอร์นะครับ อยู่ใน status M1 นะครับ <coughs> ผมก็สามารถที่จะนำข้อมูลนะครับ ตัวนี้นะครับมาแปลผลเป็นหลอดไฟได้เช่นกันนะครับ นะฮะ set reset นะครับ วิธีการนะครับ ผมก็ทำการ ใช้ flow data set นะครับ ตัวนี้ นะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็น m มอเตอร์ 1 แล้วกัน นะครับ มอเตอร์ โอเคนะครับ มอเตอร์ 1 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะนำ LED นะครับ มาใส่นะครับ นะฮะว่ามอเตอร์ 1 นะครับ มีสถานะติดหรือดับนะครับ ก็คือ status M1 ตัวนี้นะครับ เช่นเดิมนะครับ ผมก็ระบุนะครับ flow นะครับ ไปที่มอเตอร์ 1 นะครับ ส่วนของสคริปต์นะครับ ก็กำหนดนะครับ โอเคนะครับ if นะครับ อะไรดีฮะ if payload นะครับ .io status นะครับ m1 อยู่ที่ coil นะครับ ครับ coil dot status m1 นะครับ เท่ากับ 1 นะครับ LED ก็ให้โชว์สี green นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ กด stop นะครับ กลับเป็นสีแดงนะครับ เราอาจจะกำหนดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดมันเป็น off นะครับ ก็ให้โชว์ด้วยสีเทานะครับ ถ้าเท่ากับ 0 นะครับ โชว์ด้วยสีเทานะครับ เขียวนะครับ แดงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการนำตัว CiRA CORE นะครับมาประยุกต์ใช้ร่วมกับ ตัว LOGO!8 นะครับ ก็ต้องขอจบ section นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ